สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรนะครับ วันนี้เรายังคงเกาะติดในส่วนของสถานการณ์พายุ นะครับตอนนี้จากโซนร้อนทวีกำลังแรงขึ้นเป็นไต้ฝุ่นแล้วนะครับพายุไต้ฝุ่นนางินะครับยางินะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูล เส้นทางผ่านนะครับซึ่งก็ไม่ได้เข้าไทยโดยตรงแต่ว่าเฉียดด้านบน ของประเทศไทยนะครับส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ในขณะเดียวกันจากอิทธิพลของพายุลูกนี้ก็มาเหนี่ยวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะส่งผลทางอ้อมนะครับทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ซึ่งวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ 7 แล้วนะครับในเรื่องของพายุลูกนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูทิศทางของ การเคลื่อนที่พายุนิดหนึ่งนะครับตามการคาดการณ์ของหลายๆสำนักนะครับทั้งจากญี่ปุ่นจาก ทางด้านฝั่งอเมริกาแล้วก็ฝั่งยุโรปนะครับ ก็เริ่มกันที่ตามการคาดการณ์ของทางด้าน อุตุนิยมวิทยาของฝั่งญี่ปุ่นนะครับก็ให้ลักษณะการเคลื่อนตัวตอนนี้ ค่อนข้างจะเคลื่อนมาทางด้านตะวันตกนะครับตะวันตกแล้วก็ พอช่วงที่ อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก็มีสิทธิ์ที่จะผกหัวลงมาใกล้ประเทศไทยมากขึ้นครับก็ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ทางด้านภาคเหนือแล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือมีโอกาสที่จะมีฝนตกหนักได้ในช่วง วัน ที่ 8 ที่ 9 นะครับนี่คือในส่วนของฝั่งญี่ปุ่นนะครับแต่ฝั่งที่ทาง กรมอุตุนิยมวิทยาของประเทศไทยให้น้ำหนักมากที่สุดก็คือในส่วนของทางด้านศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางฝั่งยุโรปนะครับ ฝั่งยุโรปนี้นะครับก็ จะให้น้ำหนักมา ใกล้เคียงกับในโซนทางด้านของทางด้านญี่ปุ่นนะครับก็คือ เคลื่อนตัวลงมา พอตอนนี้เป็นไต้ฝุ่นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะทวีกำลังแรงขึ้นแล้วก็หลังจากนั้นก็ ขึ้นฝั่งแถวฮานอยนะครับแถวเวียดนามตอนบนซึ่งก็ถ้าเป็นลักษณะเช่นนี้จะเห็นว่าหางรัศมีของเขาเนี่ยก็คือเข้ามาเกี่ยวในส่วนของภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะโซนทางด้านแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็พะเยาน่านบางส่วนนะครับตรงนี้จะเห็นนะครับว่า หางของเขามีอิทธิพลทำให้ ประเทศไทยมีฝนตกหนักนะครับโดยเฉพาะในช่วงวันอาทิตย์ที่ 8 ตั้งแต่วันเสาร์ที่ 7 ไปแล้วนะครับ 7 8 9 นี่นะครับในช่วงวันหยุดนี้ประเทศไทยโดยเฉพาะตอนบนอาจจะมีฝนตกหนักนะครับ นี่คือเป็นโมเดลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาให้น้ำหนักมากที่สุดนะครับเป็นโมเดลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับจะเห็น ทางผ่านของเขาใกล้เคียงกับประเทศไทยมากขึ้นนะครับขึ้นฝั่งที่เวียดนามนะครับแถวเมืองหลวงเวียดนามฮานอยนะครับ ขึ้นฝั่งที่เกาะไหหลำแล้วก็ลง ทะเลต่อหลังจากนั้นก็ ขึ้นฝั่งที่เวียดนามตอนเหนือ แล้วก็หลังจากนั้นก็พอขึ้นฝั่งก็จะอ่อนกำลังลงจากไต้ฝุ่นก็เป็นโซนร้อนจากโซนร้อนก็จะเป็น depression แล้วก็เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับในหลายพื้นที่โดยเฉพาะโซนทางด้านภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในช่วงนี้อิทธิพลทางอ้อมก็คือเขาจะมาเหนี่ยวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ก็ทำให้ประเทศไทยมีฝนนะครับ ดูของ UKM นะครับ UKM ก็ให้น้ำหนักเช่นเดียวกันนะครับ พอวันอาทิตย์เนี่ยเหมือนเขาจะผกหัวลงมาข้างล่างนิดนึงนะครับกดลงมาต่ำมากขึ้น พอกดลงมาต่ำมากขึ้นก็จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยมากขึ้นนะครับถ้าลักษณะเช่นนี้นะครับ ดูของฝั่งออสเตรเลียนะครับก็ ออสเตรเลียก็ ตรงขึ้นแล้วก็ผกหัวขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่คือตามการคาดการณ์ของหลายสำนักนะครับในส่วนของ พายุลูกนี้นะครับ ที่ มีลักษณะการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็ล่าสุดวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ 7 นะครับเรื่องพายุยางินะครับ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 7 นะครับ เมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันนี้นะครับก็คือวันที่ 5 กันยายนนี้พายุใต้ฝุ่นยางิบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับ มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 19.2 องศาเหนือลองติจูด 116.0 องศาตะวันออกนะครับ มีความเร็วลม สูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็คือลมหมุนที่มีความเร็วสูงนะครับ 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวด้านทิศตะวันตกอย่างช้าๆนะครับ คาดว่าในช่วงวันที่ 6 กันยายนจะเคลื่อนที่ผ่านเกาะไหหลำนะครับก็พรุ่งนี้ก็น่าจะเคลื่อนที่ผ่านเกาะไหหลำประเทศจีนและขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงตามลำดับลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีฝนตกหนักและลมกระโชกแรงบางแห่งในช่วงวันที่ 7-8 กันยายนนะครับ 7-8 กันยายน อันหนึ่งในช่วงวันที่ 5-6 กันยายนนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยนะครับ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยนะครับมีฝนตกหนักบางแห่งโดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับโดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะครับ ส่วนอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณนี้มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 8 กันยายน 67 นี้ไว้ด้วยนะครับ ก็เป็นประกาศแจ้งเตือนฉบับที่ 7 นะครับในส่วนของจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับในเรื่องของพายุใต้ฝุ่นยางินะครับ ซึ่งถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นนะครับตรงนี้โมเดลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับจะเห็นในส่วนของพายุใต้ฝุ่นยางินะครับเห็นเป็นตาพายุเลยนะครับ ตรงกลางนี้นะครับก็ เคลื่อนที่หมุนรอบตัวเองด้วยความเร็ว 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็เคลื่อนที่มาด้านตะวันตกอย่างช้าๆนะครับจะเห็นว่าเขามาดูดเอามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ฝั่งนี้นะครับ ให้มีกำลังแรงขึ้นนะครับส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ดูจะเห็นชัดเจนนะว่าเห็นเป็นตาพายุนะครับในส่วนของพายุยางิ ก็เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ไม่ได้เข้าไทยโดยตรงแต่มีผลทางอ้อมนะครับก็คือจะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาดู แนวโน้มฝนนะครับในช่วงวันสองวันนี้ในช่วงที่พายุ มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ประเทศไทยมากขึ้นนะครับ วันนี้ ยังอยู่ที่ทะเลจีนใต้ตอนกลางนะครับแล้วก็หลังจากพรุ่งนี้นะครับพายุก็จะเริ่ม เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่เกาะไหหลำนะครับเกาะไหหลำของประเทศจีนนะครับตรงนี้ ซึ่งก็ลักษณะเช่นนี้จะเห็นนะว่าจะทำให้ประเทศไทยเริ่มมีฝนตกเยอะโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำ นะครับเนื่องจากว่า จะเห็นว่ามรสุมตกเฉียงใต้เขาพัดไปหล่อเลี้ยงในส่วนของ พายุลูกนี้นะครับพูดง่ายๆคือพายุมาดูดลมจากฝั่งนี้ไปนะครับทำให้มีลมฝนเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้น ในช่วงนี้พอช่วงวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 6 ก็คือพรุ่งนี้จะเห็นว่าเริ่มที่จะเคลื่อนตัวนะครับขึ้นฝั่งที่เกาะไหหลำนะครับเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งมาแล้วนะครับ ก็ ในส่วนของหลังจากนั้นก็จะลงสู่ทะเลแล้วก็ขึ้นฝั่งแถวประเทศ เวียดนามตอนบนนะครับ นี่คือวันศุกร์ที่ 6 นะครับช่วงบ่ายถึงค่ำก็เริ่มขึ้นฝั่งแถวเวียดนามแถวเกาะไหหลำแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าช่วงนี้ประเทศไทยจะมีฝนเยอะนะครับดูจากโมเดลตรงนี้จะเห็นกลุ่มฝนนะครับครอบคลุม เกือบทุกภาคของประเทศไทยนะครับตอนนี้ ขึ้นฝั่งที่เกาะไหหลำแล้วนะครับแล้วก็ลงสู่ทะเลต่อหลังจากนั้นก็จะเริ่ม พอประมาณวันที่ 7 นะครับน่าจะขึ้นฝั่งที่เวียดนามเหนือนะครับจะเห็นนะครับตรงนี้พอช่วงประมาณวันเสาร์คืนวันเสาร์ต่อเนื่องเช้าวันศุกร์นี่นะครับ ขออภัยนะคืนวันศุกร์ต่อเนื่องเช้าวันเสาร์นี่จะเห็นว่าอิทธิพลของพายุตรงนี้ทำให้อีสานตอนบนนะครับอีสานตอนบนต้องเฝ้าระวังนะครับโซนจุดนี้ ก็คือแถว อุดรหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม ฝั่งนี้นะครับ มี ฝนตกหนักนะครับ ในช่วงที่เขาใกล้ขึ้นฝั่งแถวเวียดนามนะครับ นี่คือในช่วงวันคืนวันศุกร์ต่อเนื่องเช้าวันเสาร์นะครับดูลักษณะของพายุลูกนี้นะครับ ก็เคลื่อนตัว ดูของโมเดลของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ ก็เคลื่อนตัวขึ้นเข้าใกล้ในส่วนของประเทศไทยมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูต่อนะครับดูทิศทางนะครับ หลังจากนั้น พอประมาณวันเสาร์นะครับ วันเสาร์จะเริ่มเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่เวียดนามนะครับ เวียดนามตอนบนแถวเมืองฮานอยนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นนะครับว่าเขามาดูดเอามรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามาในส่วนของประเทศไทยนะครับ เยอะช่วงนี้ โดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ำถึงดึกนะครับ ประเทศไทยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่นะครับ นี่ครับกำลังจะขึ้นฝั่งที่เวียดนามในช่วงวันเสาร์ที่ 7 นะครับ ประมาณเที่ยงของวันเสาร์ที่ 7 ก็จะเริ่มแล้วนะครับ ขึ้นฝั่งที่ เวียดนามนะครับ แล้วก็นี่นะครับผลกระทบก็คือตอนนี้ประเทศไทยฝั่งนี้ฝนเริ่มเยอะแล้วนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงมากขึ้นนะครับ จนกระทั่งถึงช่วงคืนวันเสาร์ต่อเนื่องเช้าวันอาทิตย์ ก็จะนี่นะครับ เข้าในส่วนของฝั่งเวียดนาม ทำให้ในตอนบนของประเทศไทยเริ่มจะมีฝนโดยเฉพาะโซนอีสานตอนบนตรงนี้คืนวันเสาร์นะครับ คืนวันเสาร์ต่อเนื่องเช้าวันอาทิตย์นะครับ ก็มีมาลุ้นในส่วนของกลุ่มฝนตรงนี้ ก็ พอหลังจากนั้นก็จะ ลดกำลังความเร็วลมก็คือความรุนแรง ลงเป็น depression หลังจากนั้นก็จาก depression ก็จะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ จะเห็นนะครับว่าพอเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้วเนี่ยหางของเขาเนี่ยคือ หางนี่ยังมาพาดในส่วนของภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ ด้าน เชียงใหม่เชียงรายนะครับ เชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนตรงนู้นนะครับนี่นะครับ ส่งผลทำให้ตรงนี้มีฝนตกหนักนะครับ ก็เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมนะครับเนี่ยผกลงมาข้างล่างก็รัศมีก็จะมาพาดในส่วนของภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยนะครับ ก็ภาพรวมส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักขึ้นนะครับ ในหลายพื้นที่ ก็เฝ้าระวังนะครับ นี่คือข้อมูลเส้นทางนะครับทางผ่านของพายุ ตอนนี้เป็นไต้ฝุ่นยางินะครับยากิยางินะครับ ก็ตอนนี้เป็นไต้ฝุ่นแล้วนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่มาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ